กัน
ว้าย หอมอยู่ไหนไปได้ข่าวมาจากไหน
อยู่ที่
ตอนไหน
ทัวร์ทัวร์รถทัวร์
ไม่มีแล้วจำคนผิดแล้วไปเอาข่าวมั่วมาไหนไม่มี ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยขี้มูกกืดพร้อมเอ้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตอนหอมกันน่ะเขาเบะปากด้วย
ว้าย
ไม่นะครับก็ไม่เคยเบะปากเลยครับก็ยิ้มให้
โอ้ย
นี่
แม่ตลอด
ใครหอมกัน ใครหอมกัน
ถ้ามีนะเอามาเลยพันหนึ่ง
ว้ายแรงมากอุ้ยแรงมาก หลักฐานแน่นสิ ฮะ หลักฐานแน่นเหรอ หลักฐานแน่นหรือไง ไหนไหน มีตีหลักฐานนะ ว้าย เขาทำหน้าตกใจเขาไม่ได้เบะปากดู
ก็แม่ก็ตกใจก็ทำหน้าตกใจ
แรงว่ะ เออเออ
ตกใจอะไรไม่เคยเห็นกันหอมกันเหรอ
ไม่เคยจริงๆไม่เคยมีภาพนี้จริงๆ
ไม่ไม่เคย ใช่ไม่เคยเห็น
เออเห็นอยู่ไหน
แบบ อุ้ยหอมกันเนี่ยอุ้ยเอียงสิแม่
เอ้ยเอา หนูไปเห็นอยุ่ใส
อันนี้อันนี้เบียร์เจ้าของจริงแม่
หนูไปเห็นอยุ่ใส่ไปของกันกับพี่นัทเพราะเคยมี
มี
ไม่เคยมีภาพนี้
เอาก็เมื่อกี้ไงก็ตอนไปส่งกันไง
เออก็ตั้งมันนานๆมันมันมันทีไม่มีใครออกสื่อ
กันใจหอมมาบุ๊
เออ เอา <laughs> กันใจหอมบูบูนะ
ใจแล้ว
เลขห้ามาแล้วนะครับ
อุ้ยเสื้อสวยเนาะ
เออใช่สวยมาก
โอ้ยยุงกัดดูดูดูโอ้ยยุงกัดคอแดงหมดแล้ว มันหนูไปได้ขี้มูกมาจากใครเนี่ยเก่งเป้งเหรอ
ไม่ครับห้องแอร์
ไม่ใช่หรอก
มันเป็นก่อน
ไม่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 
ผมเป็นก่อนเพื่อนเลย
ไม่แมนหรอกหนูนะมักอยู่ใต้ห้องอากาศเย็นๆมันสั่นละ ไลค์ทำไมไม่ส่งดาวพี่นัทหน่อยพี่นัทเปิดดาวได้วันแรก
ไม่รู้ครับมันโดนผมเติมเงินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ได้ดาวฟรีเจ็ดสิบห้าดวงหรอ พี่ก้อยก็ส่งดาวฟรีไม่ได้
ส่งไม่ได้ครับ
อืม กินตั้งแต่ออกมันมาไม่รู้กี่ร้อยอย่างวันนี้กินเยอะมาก
กินอะไร
เมื่อเรามากินไอติมบางนาอีกสามถ้วยคนเดียว
กินอะไร
อยู่ไม่กลับบางนาไอติมที่มันเป็นอะไรไอติม
ผมก็อยู่เมกานะ
ใช่นั่นแหละกินคนเดียวสามถ้วยบักลายเลย
แม่ใส่
กินลายแห้งอีหลี
แม่ใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ลายพูดความจริงอีหลี แล้วก็เมื่อเช้าก็กินไก่อยู่ตรงอันนั้นอีกบักกองบักใหญ่เลย เออแล้วก็สั่งกับข้าวแบบพูดจานโจโก้ เลยอ้วน
เบะปากไม่เป็นเริ่มเบะปากเป็นแล้วนะ
ไว้แรงมากแล้วทำไงทำไงทำไงดูเปปาก เออปากคว่ำใช่ไหมนี่ไงเจ้าของนี่ไงเขาอยากจะชินชาแล้ว
เขาสอนครับ
มีเด็ก มีเด็กเข้าห้องน้ำนานมากจากลงเวทีมาเมื่อคืนนี้ แล้วก็ยังไม่ยอมออกมาเลยเป็นเจ้าพ่อห้องน้ำไปแล้วเมื่อคืนนี้ ใช่ไหม ทำอะไรในห้องน้ำนอนหลับ ฮะ
พ่อบอกมันบิวอารมณ์อยู่มันอึ้ไม่ออก
โอ้ยเข้าห้องน้ำก็ต้องบิวอารมณ์อ่ะ
ได้ พ่อบอกว่า ก่อนก่อนเราจะขึ้นแสดงต้องบวชไม่บวชก็ช่างต้องไปนั่งบิวอารมณ์ก่อนนะ
เพิ่งจะรู้ในความรู้ใหม่เลยเนี่ย ความรู้ใหม่เลยได้นี่โอ้ต้องอย่างนี้เลยเลยโอ้ยเนาะ
ตายแล้ว
มันนายแต่เนาะ